오늘 여러분과 더불 어서
ในวันนี้
함께
ขอให้เรามาแบ่งปัน
우리 하나님의 말씀 제목
พระวจนะของพระเจ้าภายใต้หัวข้อ
기독교 이단과
ลักษณะพิเศษของคริสตจักรแท้ดั้งเดิมและมิจฉาลัทธิด้วยกันครับ
정통의 특 징이라 는 여러분과 함 께 말씀 살펴보도록 하겠습니다.
อะไรคือมาตรฐานในการตัดสินมิจฉาลัทธิ
기독교에서 이 단과 정통의 기준을 어 떻게
และความจริงแท้ดั้งเดิมของศาสนาคริสต์ในทุกวันนี้เพื่อตอบคำถามข้างต้นผ่านพยานหลักฐานในพระคัมภีร์
이런 내용 을 우리가 올 바르게 서 기 위해 서 그리스도의 정통된 진리를
ขอให้เรามายืนยันด้วยกันครับว่าคริสตจักรของพระเจ้านั้นเป็นคริสตจักรที่แท้จริงที่กำลังเผยแพร่หลักคำสอนดั้งเดิมของพระคริสต์ไปสู่ทั่วโลก
전 세계에 전파하고 있는 참 하 나 님의 베드로 후서 우리 이 장
พิจารณาดูสองเปโตรบทที่สองด้วยกันครับ
이 장 일 절입니다.
บทที่สองข้อที่หนึ่งครับ
그 러나
แต่ว่าได้มีคนที่ปลอมตัวเป็นผู้เผยพระวจนะเกิดขึ้นในชนชาตินั้น
민간 또한 거짓 선지자들이 일어나나니 이와 같이 너희
เช่นเดียวกับที่จะมีผู้สอนผิดเกิดขึ้นในพวกท่านทั้งหลาย
거짓 선생들이 있으니
ซึ่งจะลอบเอาอะไรครับ
저희 멸망할 무엇 을 끌어들인다고요?
มิจฉาลัทธิ อันจะให้ถึงความพินาศเข้ามาเสี่ยมสอน
이단을 많이 끌어들여
จนถึงกับปฏิเสธองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ได้ทรงไถ่เขาไว้
자기를 사 신 줄을 부인 하고 빈 박한 멸망을
ซึ่งจะทำให้เขาพินาศโดยเร็วพลัน
취 하는 자니 라. 여럿 이 저희
จะมีคนหลายคนประพฤติชั่วตามอย่างเขา
하는 자이니 이로 인하여 진리의 도가 훼 반을 받 을 것이요
และเพราะคนเหล่านั้นเป็น เหตุทางของสัจจะจะถูกกล่าวร้าย
저희가
และด้วยใจโลภเขาจะกล่าวตลบตะแลงค้ากำไรจากท่านทั้งหลาย
인하여 필연이 말을 가지고 너희로 이를 삼으
การลงโทษคนเหล่านั้นที่ได้ถูกพิพากษานานมาแล้วจะไม่เนิ่นช้า
저희 지하니하며
และความวิบัติที่จะเกิดกับเขาก็หาสลายไปไม่
쉽게 얘 기하면
พูดอีกอย่างคือ
이런 사람들은 전부
พระเจ้าทรงสงวนความวิบัติ
멸 망을
ไว้สำหรับผู้ที่สั่งสอนมิจฉาลัทธิ
것이 되겠습니다.
แล้วใครกันครับที่ใช้ศัพท์คำว่ามิจฉาลัทธิ
이 는 이 용어를
ในสองเปโตรบทที่สองครับ
예, 이
ก็คือเปโตรผู้เขียนถ้อยคำเหล่านี้
감동함을
โดยได้รับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ
되겠습니다.
มีเขียนไว้ในสองเปโตรบทที่สองว่า ซึ่งจะลอบเอามิจฉาลัทธิ
이단을
อันจะให้ถึงความพินาศเข้ามาเสี่ยมสอน
그렇다면
อย่างที่ท่านทราบเปโตรมิใช่มิจฉาลัทธิ
그럼 베드 로가
แต่สำหรับคนที่นำคำสั่งสอนอื่น
교회를
นอกเหนือจากคำสั่งสอนของคริสตจักรของพระเจ้า
가르침을
ที่เปโตรเข้าร่วมนั้นมาเสี่ยมสอน
이러한
พระคัมภีร์เรียกพวกเขาว่าอย่างไร
뭐라고 했습니까?
พระคัมภีร์เรียกเขาทั้งหลายว่ามิจฉาลัทธิ แล้วคำสั่งสอนของคริสตจักรที่เปโตรเข้าร่วมนะครับ
뭐라고 말할 수 있습니 까?
ก็เรียกว่าความจริงแท้ดั้งเดิม
통입니다.
กล่าวคือความจริงที่จะนำเราไปถึงซึ่งความรอด
이르게 할 수 있는
พบได้ในคริสตจักรนี้ครับ
안에 다 있습니다. 그러나 그 외
นอกจากความจริงนี้
가르침도
คำสั่งสอนอื่นต่างเป็นมิจฉาลัทธิทั้งสิ้น
배격하고 있습니다.
ในวันนี้เราจำเป็นต้องนิยามศัพท์คำว่า
통해서
มิจฉาลัทธิ
우리는
ผ่านสองเปโตร บทที่สอง
이단에 대한 어떤 정의를
ให้ได้อย่างชัดเจน
분명하게 정리해둘 필요가 있겠습니다.
ครั้นเปโตรตระหนักดีว่า
여기서
มิจฉาลัทธิคือ
베드로는 이단이 아닌가에 대해서
อะไรเขาจึงทำอย่างไรครับ
이단에 대해서 지금 뭘 하고 있습니까?
เขาได้อธิบายถึงความหมายของมิจฉาลัทธิ
이단에 대한 정의를 내리고
ทั้งยังกำชับไว้ด้วยมิใช่หรือครับว่า
이단이 갖는 그 결과가
มิจฉาลัทธิจะ
멸망이라는 그 사실에 대해서 강조하고 있는 것 아니겠습니까?
นำไปสู่ความ พินาศ ฝ่ายเปโตรมีความเชื่อดั้งเดิม
베드로의 그 신앙은 정통신앙입니다.
และคริสตจักรที่เขาเข้าร่วมนั้น
베드로가 다녔던 그 교회는
ก็เป็นคริสตจักรแท้ดั้งเดิม
정통교회입니다.
พิจารณาดูต่อด้วยกันในสองเปโตรบทที่สองข้อที่สองครับ
베드로후서 이 장 이 절의 말씀을 계속해서 바라보겠습니다.
จะมี คนหลายคน
여러 사람이 행한 것을 버리니
ประพฤติชั่วตามอย่างเขาและเพราะคนเหล่านั้นเป็น
이로 인하여
เหตุทางของสัจจะจะอะไรครับ
진리의 도가 어기한다고요?
จะถูกกล่าวร้าย
진리의 가르침을
พระ คัมภีร์ กล่าวว่า
어기하게 된다. 진리와 전혀
เพราะมิจฉาลัทธิ
상반된
ที่พยายาม ทำลายความจริงเป็นเหตุ
그들의 어떤 가르침이 있기 때문에
ทางของสัจจะ
진리의 도가 훼방을 받는 것이라고 했습니다.
จึงถูก กล่าวร้าย ข้อที่สามครับ และด้วยความโลภเขาจะกล่าวอะไรครับ เขาจะกล่าวตลบตะแลง
이런
ด้วยคำกล่าวตลบตะ
그 내용을 가지고
แลง พวกเขาทำให้ประชาชนของพระเจ้าเป็น ทุกข์
괴롭게 하고
และกล่าวร้ายต่อทางของสัจจะ
훼방하고
พระคัมภีร์ให้นิยามการต่างๆเหล่านี้ว่า
이런 이단이라고 이렇게
มิจฉาลัทธิครับ
말하고 있습니다.
แล้วในสมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้
이 성령시대
เราควรที่จะแยกแยะระหว่างความจริงดั้งเดิมกับมิจฉาลัทธิด้วยวิธีใด
어떻게 그럼 이것이 구분되어져야
ใน สมัยพระบุตร
성자 시대 때
พระเจ้าทรงอธิบายถึงความจริงแท้ดั้งเดิม
그 정통과
และมิจฉาลัทธิผ่านพระคัมภีร์ไว้อย่างชัดเจน
구분지어 주셨습니다.
ทั้งเปโตรเองก็ได้อธิบายถึงมิจฉาลัทธิไว้อย่างชัดเจน
베드로가 이단의 그 결과가 어떻다는 걸
และกำชับถึง ผลที่จะเกิดกับผู้ที่ปฏิบัติตาม
강력하게 지금 얘기하고 있고
มิจฉาลัทธิไว้ด้วย
이단의 어떤 가르침을
ซึ่งการ ประณามหลักคำสอนนอกรีตนั้น
경계하고 있는 내용이
ก็มีอยู่ในหนังสือสองเปโตรบทที่สองแล้วครับ
베드로후서 베드로는
ฝ่ายเปโตรยึดมั่นในความจริงของคริสตจักรแท้ที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม
교회 진리를 그대로 고수하고 있는 겁니다. 자, 그렇다면
แล้วความจริงดั้งเดิมในสมัยเปโตรมีอะไรบ้างครับ
베드로가 가졌던 정통 진리라고 하는 것은
เกี่ยวกับ เรื่องนี้
과연 어떤 것인가?
ขอให้เราไปพิจารณาดู
베드로에 대한 그 내용을 우리 누가복음
พระกิตติคุณลูกาบทที่ ยี่สิบสองด้วยกัน
몇 가지만 정리를 해보도록 합시다.
ครับ ลูกาบทที่ ยี่สิบสอง
십이 장
ข้อที่เจ็ดกล่าวไว้ว่า
십 절에 가르침을 보시면
พอถึงวัน กินขนมปังไร้เชื้อ
유월절 양을 잡을 유월일이 이르니
เมื่อเขาต้องฆ่าลูกแกะสำหรับปัสกา
예수께서
พระองค์ จึงทรงใช้ใครครับ
누구와 누구를 베드로와 요한을 보내시고
ใช้เปโตรและยอห์นไปสั่งเขาว่า
가라사대 가서 우리를 위하여
จงไปจัดเตรียมปัสกาให้เราทั้งหลายกิน
유월절을 예비하여
เขา ทูลถามพระองค์ว่า
우리로
จะให้ข้าพระองค์จัดเตรียมที่ไหน
예수가 어디서 예비하기를 원하시나이까?
พระองค์ตรัสตอบเขาว่า
이르시되 보라, 너희가 성내로 들어가면
ดูเถิดเมื่อท่านจะเข้าไปในกรุง
물 한 동이를 가지고 가는
ก็จะมี ชายคนหนึ่งทูลหม้อน้ำมาพบท่าน
사람을 만나리니
เขา จะเข้าในเรือนไหน
그의 들어가는 집으로 따라 들어가서
จงตามเขาไปในเรือนนั้น
그 집 주인에게
จงพูดกับเจ้าของเรือนว่าพระอาจารย์ให้ถามท่านว่า
선생님이 내게 하는 말씀이 내가 내 제자들과 함께
ห้องที่เราจะกินปัส กากับเหล่าสาวกของเราได้นั้นอยู่
유월절을 먹을 객실이 어디에 있느뇨 하시리라 하라.
ที่ไหน เจ้าของเรือนจะชี้ให้ท่าน
그리거든
เห็นห้องใหญ่ชั้นบนที่
그가 자리를 큰 다락방을 보이리니
ตกแต่งไว้แล้วที่นั่นแหละจงจัดเตรียมไว้เถิดเขาทั้งสองจึงไปและพบเหมือนคำ
거기서 예비하라 하시니 그들가 나가 그 하시던 말씀대로 만나
ที่พระองค์ได้ตรัสแก่เขาแล้วได้จัดเตรียมปัสกาไว้พร้อม
유월절을 예비하더라.
จากพระวจนะข้างต้นจะเห็นได้ว่ามีทั้งพระเยซูเปโตรและยอห์น
여기에 예수님과 요한이 자,
ซึ่งฝ่ายพระเยซู นั้นทรงใช้เปโตรและยอห์นไป
베드로와 요한을 통해서 유월절
จัดเตรียมเทศกาลปัสกาที่บริสุทธิ์
거룩한 절기를 준비를 시작하는 장면이 되겠습니다.
ศักดิ์สิทธิ์ ข้อที่สิบสี่
십사 절
ครับ เมื่อ ถึงเวลาถึงเวลา
때가 이르매
ของเทศกาลปัสกา
유월절 그 때가 이르매
พระองค์ทรงเอนพระ
예수께서 사도들과 함께 앉으사 이르시되
กายเสวยพร้อมกับอัครทูต พระองค์ตรัสกับเขาว่าเรา
내가 고난받기 전에
มีความปรารถนาอย่างยิ่ง
너희와 함께 이 유월절 먹기를
ที่จะกินปัสกานี้กับพวกท่านก่อนเราจะต้องทนทุกข์ทรมาน
너무나도 원하노라.
พระเยซูทรงสถาปนาเทศกาลปัสกาและเปโตรก็ถือปัสกาตามที่พระองค์ทรงรับสั่ง
자, 이렇게 해서 예수님께서 세우시고 베드로가 그대로 지키고 이 유월절이라는
ผ่านความจริงข้อเดียวนี้
한 가지를 가지고
เราก็สามารถแยกแยะได้แล้วครับว่าคริสตจักรใด
교회와
เป็นคริสตจักรแท้
이단 교회를
ดั้งเดิมและคริสตจักรใดเป็นมิจฉาลัทธิ
구분해 봐야 되겠습니다. 그렇다면
หากพักเรื่องอื่นไว้ ก่อน
다른 건 다 거두절미하고
แล้วมุ่งประเด็นสำคัญไปที่ เทศกาลปัสกาเท่านั้น
유월절이라는 문제만 놓고 살펴볼 때
คริสตจักรใดกันครับคือคริสตจักรแท้ดั้งเดิมคำตอบ
어떤 교회가 정통교회입니까?
คือคริสตจักรที่ถือรักษาเทศกาลปัสกาครับ
유월절 진리가 있는 교회는 정통교회입니다.
แล้วคริสตจักรน้อยใหญ่ทั้งหลาย
유월절이 없는 교회,
ที่ ยกเลิกเทศกาลปัส
유월절 먹기를
กา
다른 것을 행하고 있는 교회는
และติดตามคำสั่งสอน อื่นล่ะครับ
뭐라고 볼 수 있습니까?
พวกเขาคือมิจฉาลัทธิครับ
이단.
ทุกท่านครับ
여러분 굉장히 자부심을
คริสตจักรของพระเจ้าของเรา ได้สืบทอดความจริงทั้งหมดมาจาก
정통교회의 이 진리를 지금까지 계승하고
คริสตจักรแท้ ดั้งเดิม
이 자손 우리 하나님의 교회
ทั้งยังได้ถือรักษาด้วยความภาคภูมิใจ
그래서 전 세계 모든 사람들에게
นี่ไม่ใช่หรือครับ คือเหตุผลที่ เรากำลังประกาศ
정통 진리를 지금 전파하고 있는 것 아니겠습니까?
ความจริงดั้งเดิมให้แก่ทุกคนในทั่วโลก ในวิวรณ์บทที่ ยี่สิบสอง
이십이 장
อัครทูตยอห์น
사도 요한을 통해서도 그래서는 안 되고 빼서도 안 된다.
กล่าวว่าห้ามเพิ่ม เติมหรือตัด
또 갈라디아서
และในกาลาเทียบทที่หนึ่ง
통해서 그리스도의 복음 외에는
ก็กล่าวไว้ ว่าถ้าผู้ใดประกาศข่าวประเสริฐอื่นที่ขัดกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์
복음은 절대 할 수가 없다. 다 저주받는 것이다.
ผู้นั้นจะต้องถูกแช่งสาป ครั้นพระเจ้าทรงเตือนไว้ถึงระดับ
이렇게까지 강력하게
นี้
경고해 놓으셨기 때문에 정통의 어떤 그 진리를
สรุปคือ หากไม่ถือ รักษาความจริงแท้ดั้งเดิมแล้ว
지키지 못하게 된다. 결단코
เราก็ไม่สามารถรอด
구원에 이를 수 없다.
ได้ใช่ไหมครับ
이런 결론을 얻을 수 있지 않겠습니까? 예, 그래서
ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องแยกแยะระหว่างความจริงดั้งเดิมกับมิจฉา
이단과 정통을 구분할 줄 아셔야 됩니다.
ลัทธิให้ได้ ฝ่ายท่านต้องรู้วิธีการแยกแยะความแตกต่างครับ
그렇게 왜 이단을 그토록 기피하고
อย่างน้อยเราก็ควรคิดตรึกตรองไม่ใช่หรือครับว่า
배격하고 하지 못하도록
เหตุใดเปโตรจึงหลีกเลี่ยง
그 문제에 대해서도
และปฏิเสธ
우리가 또 생각해 봐야 될
ทั้งยังปกป้องผู้อื่นจากมิจฉาลัทธิ
필요가 있지 않겠습니까? 예, 베드로,
และทั้งเปโตร
요한,
ยอห์น
예수님 다
และพระเยซู
유월절 만찬에 함께
ต่างเข้าร่วมเทศกาลปัสกา
참여하셨고
ที่ทรงประกาศคำสัญญาใหม่
새 언약까지
ไม่ใช่หรือครับ
선포해 주지 않았습니까? 예,
ในข้อที่ สิบเก้า ครับ
또 떡을 가져 사례하시고
พระองค์ ทรงหยิบขนมปังโมทนา พระคุณ
떼어 저희에게 주시며 가라사대
แล้วหักส่งให้แก่เขาทั้งหลาย ตรัสว่า
이것은 너희를 위하여 주는 내 몸이니
นี่เป็นกายของเราซึ่งได้ให้สำหรับท่านทั้งหลาย
너희가 이를 행하여
จงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึง
나를 기념하라 하시고 저녁 먹은 후에
เรา
잔도 이와 같이 하여 가라사대
เมื่อรับประทานแล้ว
이 잔은
จึงทรง หยิบถ้วย
유월절 포도주로 담긴 그 잔을 가지시고
ถ้วยเหล้าองุ่นแห่งปัสกา
사례하시며
กระทำเหมือนกันตรัสว่า
이 잔은
ถ้วยนี้ซึ่งเทออกเพื่อท่านทั้งหลายเป็นคำสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรา
내 피로 세우는 새 언약으로 너희를 위하여 흘릴 것이라 하고 했습니다.
คริสตจักรแท้ดั้งเดิมนั้น
정통교회는 유월절
ต้องมีเทศกาลปัสกาแห่งคำสัญญาใหม่
새 언약의 진리가 예,
ซึ่งลักษณะต่างๆของคริสตจักรแท้ดั้งเดิมนั้น
정통교회의 특징은 이 성경 속에 다 있습니다.
ได้มีอยู่ในพระคัมภีร์แล้วครับ
우리는
คริสตจักรของเราเป็นคริสตจักรดั้งเดิมที่ถือรักษาสัจธรรมที่พระเยซู
예수님과 사도들이 지켜온 구원을 하나님께서 허락해 주신
และเหล่าสาวกเคยถือรักษาคือเทศกาลปัสกา
새로운 유월절 진리를 그대로 계승하고 있는
แห่งคำสัญญาใหม่ที่ทรงประทานไว้เพื่อความรอดของเรา
가장 올바른 정통교회입니다. 우리가
หากเราถูกเรียกว่ามิจฉาลัทธิแล้วใครอีกครับที่ต้องเป็นมิจฉาลัทธิ
이단이 되어버리게 되면 누가 이단이 되어버립니까?
พระเยซู ต้องเป็นมิจฉาลัทธิและเปโตรก็ต้องเป็นมิจฉา
예수님이 이단이 되어버립니다.
ลัทธิเช่นกัน
베드로가 이단이 되어버립니다.
เปโตรคือมิจฉาลัทธิหรือครับ
베드로가 이단이,
ยอห์นคือมิจฉาลัทธิหรือครับ
요한이 이단이 되어버립니다.
ความ จริงทั้งหมดที่
그들이 지켜 행했던 진리의 말씀이
เหล่าอัครทูตถือปฏิบัติ
오늘날 고스란히
ขณะนี้กำลังถือปฏิบัติกันในคริสตจักรของพระเจ้า
하나님의 교회 안에 다 들어가 있습니다.
ซึ่งเรามี ทั้งชื่อใหม่
우리의 노래도
เพลงบทใหม่
새 노래도 있죠.
พระเมสสโปดกและมเหสีของพระเมสสโปดกครับ
계시죠.
ลำดับต่อไปพิจารณาดูหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่ง
고린도전서 일 장 일 장 이 절입니다.
บทที่หนึ่งข้อที่สองครับ เรียนคริสต จักรของพระเจ้าที่
고린도에 있는 하나님의 교회,
เมืองโครินธ์
곧 그리스도 예수 안에서
ผู้ได้รับการ ทรงชำระให้บริสุทธิ์ในพระเยซูคริสต์ซึ่ง
거룩하여져
พระองค์ได้ทรงเรียกให้เป็นธรรมิกชนด้วยกันกับคนทั้งปวง
성령으로 부르신 모든 자들과 또 각처에서 우리 주
ในทุกตำบลที่ออกพระนามพระเยซูคริสต์
저희 우리의 주 되신 예수 그리스도의 이름을 부르는 모든 자들에게
องค์พระผู้ เป็นเจ้าของเราและของเขา ขอพระคุณและ
하나님 우리 아버지와 주 예수 그리스도의 자비
สันติสุขจากพระเจ้า พระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดคริส
은혜와 평강이 있기를 원하노라.
ตจักรอะไรในเมืองโครินธ์นะครับ
고린도에 있는 무슨 교회라고요?
เปาโล เรียกคริสตจักรแท้ดั้งเดิมว่าคริสตจักรของพระเจ้า
하나님의 교회가 아니고 정통교회. 그 어떤 사람들이
ดังนั้นถ้าพบใครกำลังสนทนากันถึงเรื่อง
정통 말씀을
ความจริงแท้ดั้งเดิมกับมิจฉาลัทธิ
논하고 있다면 쉽게 성경을 통해서
เราก็สามารถอธิบายผ่านพระคัมภีร์ได้อย่างชัดเจนว่าคริสตจักรของพระเจ้าเท่านั้นมีความจริง
예수 그리스도와 사도들이 지켰던 모든 진정한
ดั้งเดิมทั้งหมด
정통 진리가 있는 곳이
ตามที่พระเยซู
하나님의 교회임을 분명히 밝혀주시기 바랍니다.
และเหล่าสาวกเคยถือ ปฏิบัติ
한번 확인을 해보십시오.
ท่านสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองครับว่า
일요일이 과연
วันอาทิตย์
예수님께로부터 온 것이며
และวันคริสต์มาส
크리스마스가 과연 예수님께로부터 온 것인지 말이죠.
มาจากพระเยซูหรือ ไม่ มาจากพระเยซูไหมครับคำ ตอบคือไม่
하나도 없기 때문에
นั่นจึงเป็น เหตุผลที่เปาโลวิตกกังวลถึงเรื่องนี้
바울도 이런 문제를 염려해요. 또
เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนของ
예수님의
พระเจ้าตกอยู่ในมิจฉาลัทธิแล้ว
이런 문제에 대해서 하나님의 백성들이
เราจึงต้องทำอย่างไร
그런
กับพระวจนะ
피해에 빠지지 않도록 어찌하게
ในพระคัมภีร์ครับ
이 성경의 말씀에서 어떻게 하라고요?
ห้ามเพิ่มเติม หรือตัดสิ่งใดออก จากพระคัมภีร์
절대 더하지도 말라. 절대 빼지도 말라.
พระเจ้าทรงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากมิใช่หรือครับ
강조를 해놓으셨습니까? 예. 오늘날
ในยุคสมัย นี้
여러분들과 제가 가지고 있는
เมื่อมนุษย์ทุกคนเข้าใจและจารึกความจริงดั้งเดิม
이 사마리아와 땅끝까지 다 전해져
ที่เรากำลังประกาศไปสู่ส มาเรียและจนถึง
모든 사람들의 마음에
ที่สุดปลายแผ่นดินโลกไว้ใน
각인이 되고
ดวงใจของเขาแล้ว
올바르게 이해가 되고 그제서야 사람들이
เขาทั้งหลายก็จะรู้จักกับ ใครครับ
누구를 깨닫게 됩니까? 이 시대에 오신
รู้จักพระเจ้าพระบิดา
하나님이 누구신가를
และพระเจ้าพระมารดา
알게 됩니다.
ผู้ ทรงเสด็จมาสถาปนา
아버지 하나님,
ซีโอนของเราขึ้นใน
어머니 하나님,
ยุคนี้
우리 시온 과연
เขาจะกล่าวกันว่า
하나님께서
นี่แน่
섭리하시고 하나님께서
นี่คือที่ลี้ภัยแห่งความรอด
정하신, 하나님께서
ที่พระเจ้าทรง สร้างไว้สำหรับเราทั้ง
허락하여 주신 구원의 도피처가 바로 여기였구나 말이죠.
หลาย
이 정통과 이단에 대해서
ผมขอ วิงวอนทุกท่านอีกครั้งครับ ว่า
분명한 구분이 있어야 되겠고,
ให้ท่านรู้จัก สังเกต
분별할 수 있는 분별력,
และแยกแยะความแตกต่างระหว่างความจริงดั้งเดิม
능력을 다 가질 수 있는 여러분들이 되시기를 다시 한번 부탁드리겠습니다.
กับมิจฉาลัทธิให้ได้ มิใช่เฉพาะอัครทูตเปโตรเท่านั้นครับแต่อัคร
특별히 정통과 이단의
ทูตยอห์นก็ได้อธิบายถึง
특징에 대해서 사도 베드로만 언급한 것이 아니고
ลักษณะของความ จริงดั้งเดิม
요한도
กับมิจฉา ลัทธิไว้เช่นกัน
이단에 대한 이미 언급했습니다. 이단들은
อัครทูตยอห์นเขียนไว้ว่า
결단코 인사도 하지 않고
เราไม่ควรแม้แต่จะคำนับทักทายพวกมิจฉาลัทธิแต่ควรทำ
대하라고 했습니까? 그들을 멀리하라고 했습니다.
อย่างไรครับ
인사조차 하지
แต่ควรอยู่
않는 어떤 부분에 대해서
ให้ห่างจากพวกเขา พ ระคัมภีร์เตือนไว้อย่างเด็ดขาด
성경에서는 그렇게
ไม่ใช่หรือครับว่า
가까이 해서
ให้เราอยู่ห่างจากพวกมิจฉา
존재라는 것을 강력하게 지금 경고하고 있지 않습니까?
ลัทธิ
사도 요한도
ฝ่ายอัครทูตยอห์นเองก็เตือนไว้เช่น
그런
กันครับ
가르침을 말하고 계셨죠. 사도 바울의 어떤
ทั้งเปโตรยอห์น
교훈 가운데서도
และอัครทูตเปาโล
하나님의 어떤 그 가르침
ต่างกล่าวเตือนเป็น
반대 그런 부분,
เสียงเดียวกันถึงเรื่องมิจฉาลัทธิ
지적했던 그런 부분들이 있습니다. 예, 그래서
แล้วคริสตจักรใดกันครับที่พวกเขาเข้าร่วม
이들은 같이 예수님께서 세우신
คือคริสตจักรของพระเจ้าที่พระเยซูทรงสร้างขึ้น
어느 교회를
ครับ
하나님의 교회를 다녔습니다. 자, 베드로와 바울이 다녔다 하는
เมื่อได้ยินว่าเปโตร และเปาโลเข้าร่วมที่
얘기를 하니까 어떤 사람이
คริสตจักรของพระเจ้า
성경은
ก็มีคนถามว่า
성경에 혹시
เรื่องนี้มีอยู่ในพระคัมภีร์จริงหรือ
나온 부분이 기록합니까 하고
เกี่ยวกับ เรื่องนี้ขอให้เราไปพิจารณาดูกาลาเทียบทที่สองข้อที่สี่ด้วยกัน
물어본 사람이 있어서 갈라디아 이 장 사 절의 말씀을
กาลาเทียบทที่สอง
갈라디아 이 장 사 절의 말씀.
ข้อที่สี่ครับ
이는
ตามคำแนะนำของพี่น้องจอมปลอมที่ได้ลอบเข้ามา
가만히 들어온 거짓 형제들로
เพื่อจะสอดแนมดูเสรีภาพ
저희가 가만히 들어온 것은 그리스도 예수 안에 있는
ซึ่งเรามีเพราะพระ เยซูคริสต์
우리의 가진 자유를 엿보고
พวกเขาหวังจะเอาเราไปเป็นทาส
우리를 종으로 삼고자 함이로되
แต่เราไม่ได้ยอมอ่อนข้อให้กับเขาแม้สักขณะเดียว
우리가 일시라도 복종치 아니하였으니
เพื่อให้ ความจริงของข่าวประเสริฐนั้น
이는 복음의 진리로 너희 가운데
ดำรงอยู่กับท่าน ทั้งหลายต่อไป
항상 있게 하려 함이라.
และจากพวกเหล่านั้นที่เขา ถือว่าเป็นคนสำคัญ
유명하다는 이들 중에서
เขาจะ เคยเป็นอะไรมาก่อนก็ตาม
본래 어떤 이적이든지 내게 상관은 없으며
ก็ ไม่สำคัญอะไรสำหรับข้าพเจ้าเลย
하나님은
พระเจ้าไม่ได้ทรงเห็นแก่หน้าผู้ใด
사람의 외모를 취하지 아니하시고
คนเหล่านั้นซึ่งเขา
저 유명한 이들은
ถือว่าเป็นคนสำคัญ ไม่ได้เพิ่มเติมสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้แก่
내게 더하여 준 것이 없으니
ข้าพเจ้าเลย
도리어 내가
แต่ตรงกันข้ามเมื่อเขาเห็นว่าข้าพเจ้าได้รับมอบให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนเหล่านั้นที่ไม่ถือพิธีเข้าสุนัตเช่นเดียว
무할례자에게 복음을 전함을 맡겨 베드로가 할례자에게
กับเปโตรได้รับมอบให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนที่ถือพิธีเข้าสุนัตเพราะ
맡김과 같이 한 것을 보고 베드로에게 역사하사 그를 할례자의 사도로 삼으셨느니라.
ว่าพระองค์ผู้ได้ทรงดลใจเปโต รให้เป็นทูตไปหาพวกที่ถือพิธีเข้าสุนัตก็ได้ทรงดลใจข้าพเจ้าให้ไปหาคนต่างชาติเหมือนกันฝ่ายเปโตรคือทูตที่
또한 내게 역사하사 다른 이방인에게 사도로 삼으셨느니라 했습니다. 베드로는
ไปหาพวกที่ถือพิธีเข้าสุนัตแล้ว
할례자의 사도로 삼으셨고
ใครกันครับคือ
이방인의 사도로 삼으셨다고 하는 사람이 누굽니까?
ทูตที่ไปหาคนต่างชาติ ใครกันครับที่เขียนหนังสือกาลาเที
갈라디아서 지금 누가
ย
기록하고 있습니까? 사도 바울이 기록하고 있지 않습니까?
อัครทูตเปาโลไม่ใช่หรือครับ
그 베드로와 바울은
ตามที่มี เขียนไว้ในพระวจนะข้าง
이 내용을 통해서 보니까
ต้น ทั้งเปโตรและเปาโลไม่ได้ไปคริสตจักรเดียวกันอย่างนั้นหรือ
어떻습니까? 다른 교인입니까? 같은
พวกเขาไปคริสตจักรเดียวกันครับ
한 교회를 다녔습니다. 그러니까 베드로도
และทั้งเปโตร
바울도
และเปาโล
다 동일하게
ได้ถือรักษาเทศกาลปัสกาหรือไม่
유월절 절기를 지킵니까? 안 지킵니까?
ตามที่มีบันทึกใน
고린도전서 십이 장의 말씀을 보니까
หนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดกล่าวว่า
베드로뿐만 아니라
เพราะว่าเรื่องซึ่ง ข้าพเจ้าได้มอบไว้กับท่านแล้วนั้น
사도 바울도 그랬어요. 내가 너희에게 전한 것을 주께 받은 것이다.
ข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าคือในคืนที่เขา
주 예수께서 잡히신 밤에
อายัดพระเยซูเจ้า นั้นพระองค์ทรงหยิบขนมปังครั้นขอบพระคุณ
떡을 가지사 감사하시고.
แล้ว
그 장면이 무슨 장면입니까?
เปาโลกำลังอธิบายถึงอะไรอยู่ครับ
유월절 그 장면을
เขากำลังอธิบายถึงเหตุการณ์ในวันปัส
바울이
กา
전하고 있습니다.
근데 오늘날
แล้วมิจฉาลัทธิทุกวันนี้ล่ะครับ
이단은 어떻습니까?
พวกเขาถือปัส กาซึ่งเป็นสัจธรรมแห่งชีวิตหรือไม่
유월절 생명의 진리 가지고 있습니까?
กับข้อเท็จจริงที่ว่า
없다는 자체가
พวกเขาไม่ได้ถือปัส
그들이
กา
정통이 아니라는 얘기입니다.
ก็เป็นพยานว่าเขาไม่ใช่ คริสตจักรแท้ดั้งเดิม
가짜라는 얘기죠.
แต่เป็นคริสต
그 가짜가 지금 우리 주위에
จักรจอมปลอมครับ
너무 많이 범람하고 있습니다.
ในทุกวันนี้มีคริสตจักรจอมปลอมอยู่รอบตัวเราเป็นจำนวนมาก
이 이단들을 올바르게 가려내시고 분별해 낼 줄 아는
ซึ่งเราจำเป็นต้องแยกแยะให้ได้
능력도
ระหว่างความจริงกับมิจฉา
우리 모두에게는
ลัทธิ
반드시 있어야 되겠습니다. 자, 그렇다면 베드로에게 역사하신
พระเจ้าผู้ทรงดลใจเปโตร
하나님께서
ก็ได้ทรงดลใจเปาโลให้ไปหาคนต่างชาติด้วย
이방인의 사도로 사용하신 내게도 역사하셨다.
นี่ เป็นเครื่องยืนยันว่าทั้งเปโตรและเปาโล
이런 내용을 통해서 베드로와 바울은 같은 한 교인이었다는 사실을
ต่างเข้าร่วมในคริสตจักรเดียวกัน
확인해 볼 수가 있겠습니다.
ขอให้เรามาตรวจสอบอีกครั้งครับว่า
그렇다면 베드로와 바울이
ทั้งเปโตร
동일하게 유월절을 지켰다는 것
และเปาโล ต่างก็ถือรักษาเทศกาลปัสกา
아시리라고 확인을 또 해보시고
ไปพิจารณาดูหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดด้วยกันครับ
고린도전서 십일 장
ผ่านพระคัมภีร์
정통교회의 특징이 무엇이고
เราก็สามารถที่จะ แยกแยะระหว่างคริสตจักรดั้งเดิม
이단의 특징이 무엇인가를 이 성경을 가지고
กับคริสต จักรมิจฉาลัทธิได้
가려낼 수가 있기 때문에
เพราะฉะนั้นจึงขออย่าให้เราถูกล่อลวงจากคำมุสาหลอกลวงของพวกมิจฉาลัทธิเลยนะครับ
이단의 그 거짓말에 속으면 여러 가지 많은
แม้ต่อให้เขาพูดโกหกหลอกลวง
거짓된 말들,
หรือพูด ทำร้ายจิตใจเรามาก
심령에 수많은 말들을 많이
เพียงใด
쏟아낼 수가 있겠습니다.
ก็ขอให้ระลึกอยู่เสมอว่า
여러분과 저는
พวกเราคือผู้ที่พระองค์ทรงยอมรับ
성경에 하나님께서 인정하시는
และมีความจริงดั้งเดิมที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์
가지고 있는 사람들입니다. 정통 진리의
เราทุกคนต่างเป็นผู้พิทักษ์ความจริงดั้งเดิม
수호자들,
ครั้นเราถูกเรียกมาโดย
진리를 지키고
พระเจ้า
수호하기 위해서 하나님으로부터
ในฐานะผู้พิทักษ์ความ จริงดั้งเดิม
부르심을 입은 우리이기 때문에 그
แล้ว เราจึงต้องสำเร็จหน้าที่
사명을 온전히 또 감당하기 있어야 되겠고,
ในการ ช่วยประชาชาติทั้งหลายให้รอด
이것을 우리만이 가지고 있는 것이 아니고
เราต้องไม่เก็บไว้กับตนเองฝ่ายเดียว
전 세계를 살리려면
แต่ต้องทำให้ทุกคนทราบ
알려야 되고 가르쳐야 되겠고
ทั้งยังต้องนำ และสั่งสอนเขา
그들로 하여금 지킬 수 있도록
ให้ถือรักษาความจริงแท้ดั้งเดิมนั้น
할 줄 아는 우리가 되어야 되겠습니다.
บทที่ สิบเอ็ด
십일 장 이십삼 절의 말씀 보겠습니다.
ข้อที่ ยี่สิบ สามกล่าวไว้ว่าเพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้กับท่านแล้วนั้นข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า
내가 너희에게 전한 것은 주께 받은 것이니
คือในคืนที่เขาอายัดพระเยซูเจ้านั้นพระองค์ทรงหยิบขนมปัง
곧 주 예수께서 잡히시던 밤에 떡을 가지사 축사하시고
ครั้นขอบพระคุณแล้วจึงทรงหักแล้วตรัสว่านี่เป็น
떼어 가라사대
กายของเราซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลายจงกระทำอย่างนี้
이것은 너희를 위하는 내 몸이니 이것을 행하여 나를 기념하라 하시고
ให้เป็นที่ระลึกถึงเรา เมื่อรับประทานแล้วพระองค์จึงทรงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียวกันตรัส
식후에 또한 이와 같이 잔을 가지시고 가라사대 이 잔은 내 피로서 새 언약이니
ว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรา เมื่อท่านดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดจงดื่มเป็นที่ระลึกถึงเรา
이것을 행하여 마실 때마다 나를 기념하라 하셨으니
เพราะ ว่าเมื่อท่านทั้ง
너희가 이 떡을 먹으며 이 잔을 마실 때마다
หลายกินขนมปัง นี้และดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดท่านก็
주의 죽으심이
ประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จมาใค
오실 때까지 선포할 것이니. 고린도전서
รที่บันทึกหนังสือหนึ่งโครินธ์ครับ
누가 기록한 말씀입니다.
อัครทูตเปาโลกล่าวไว้ว่าอย่างไรครับ
사도 바울이 고백하기를
เรื่องซึ่งเปาโลได้มอบไว้กับเขาแล้วนั้นเปาโลได้รับจากใครครับ
내가 너희에게 전한 것은 누구에게로부터 받았다고요? 주님께 다 받은 것인데
ข้าพเจ้า ได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า
새 언약
อัครทูตเปาโลกล่าวว่าเขาได้รับความจริงแห่งพันธสัญญาใหม่จากพระ
유월절에 대한 진리도 그리스도를 통해서
คริสต์ครับ
받은 것이라고 했습니다. 그럼
ฉะนั้นแล้วคริสตจักรที่มีเทศกาลปัสกาแห่งพันธสัญญาใหม่เป็นคริสตจักรแท้ดั้งเดิมหรือมิจฉาลัทธิครับมีเพียงคริสตจักรของพระเจ้าเท่านั้นครับที่
유월절의 진리를 아는 교회는 정통교회입니까? 예수님과 사도들이 계속해서
กำลังถือรักษาสิ่งซึ่งพระเยซู
그대로 지금 오늘날
และเหล่าอัครทูตของพระองค์ได้มอบไว้
보존하고 있는 교회가 예수님.
유월절이
ในทุกวันนี้ไม่ใช่ เฉพาะสัจธรรมเรื่องปัสกาเท่านั้น
유월절뿐만 아니라 하나님께서 허락해 주신
แต่พระบัญญัติแห่งพันธสัญญาใหม่
새 언약의 모든
ที่ได้รับ จากพระเจ้าทั้งหมด
진리의 그 규례가
ก็มีอยู่ ในคริสตจักรของพระเจ้าแล้ว
존재하고 있는 것이 하나님의 교회입니다.
อย่างไรก็ดี ท่านไม่เห็นความนอกรีตในคริสตจักรทั้งหลาย
지금 언론의 태도들을 교회들은 보면
ที่ปรากฏตามสื่อต่างๆในทุกวันนี้หรือครับ
보시면 안 하지 않습니까?
พวกเขาไม่ได้ถือรักษาปัสกา
유월절도 없죠.
ไม่ถือรักษาวันสะบาโต
안식일 머리에도
และไม่ได้คลุมศีรษะในเวลานมัสการ
예배 때 수건도 쓰지 않죠.
แต่กลับติดตั้งไม้กางเขนที่ไม่ได้มาจากพระคัมภีร์
그리고 또 성탄에 없는
และ เฉลิมฉลองวันคริสต์มาส
크리스마스 지내지
จึงเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจว่าเหตุใด
무엇을 정통의 정통이라고
พวกเขาจึงยืนยัน
얘기하면서
ว่าตนคือความจริง
이해가 될 수 없는
ฝ่ายเราต้องแยกแยะระหว่างความจริงดั้งเดิมและมิจฉาลัทธิโดยใช้พระคัมภีร์ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้าให้ได้
성경 하나님의 말씀을 통해서 정통과 이단을 가려내 줄 줄 아는 여러분들
เสมอ
되도록 합시다.
กับความจริงที่
자, 유월절 역사도 이와 같이
ว่าอัครทูตเปาโลได้ถือรักษาเทศกาลปัส กาก็พิสูจน์แล้วไม่ใช่หรือครับว่าทั้งเปาโลเปโตรและยอห์นต่างเข้าร่วมในคริสตจักรเดียวกัน
사도 바울과 베드로와 요한도 같은 한 교회에 다니는 증거 아니겠습니까? 그 교회가
ซึ่งคริสตจักรที่ว่านี้ก็คือคริสตจักรของพระเจ้า
하나님의 교회입니다. 그 하나님의 교회가 예수
ครับ ขออย่าได้ลืมว่า
그 교회로서
คริสตจักรของพระเจ้าคือคริสตจักรแท้จริงดั้งเดิม
사도시대로부터 그 정통성을 계승하고 있다는 이 사실에 대해서
ที่มีมาตั้งแต่ สมัยอัครทูต
결단코 잊지 않는
ซึ่งถูกสถาปนาขึ้นโดยพระเยซู
여러분 되셔야 되겠고요. 누가 앞에 서더라도
ไม่ว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าเราคือใคร
우리는 정통을 수호하고 있는 교회다,
แต่ขอให้เรากล่าวอย่างมั่นใจครับ ว่า
정통을 지키는 교회다 하는 것을
คริสตจักรของพระเจ้าคือคริสต
당당히 또
จักรแท้ดั้งเดิม
말할 수 있는 우리가 되어야 되겠습니다.
พิจารณา ดูลูกาบทที่สี่ด้วยกันครับ
누가복음 사 장
บทที่สี่ข้อที่สิบหกกล่าว
누가복음 사 장 십육 절의 말씀을 보겠습니다.
ว่า แล้วพระองค์เสด็จมาถึงเมืองนาซาเรต
예수께서 자라나신 곳 나사렛에 이르사
เป็นที่ซึ่งพระองค์ทรง เจริญวัยขึ้น
안식일에 자기 규례대로
พระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาในวันสะบาโตตามเคย
회당에 들어가서 성경을 읽으시고
และทรงยืนขึ้นเพื่ออ่านพระธรรม
서셨더라.
ในคริสตจักรที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนทั้งหมดของพระเยซู
예수님과 사도들의 그 모든 가르침을 그대로 계승하고 있는 교회는
และเหล่าอัครทูตนั้นต้องมีอะไร
당연히 뭐가 있어야 됩니까?
ครับ ต้องมีพระ บัญญัติเรื่องวันสะบาโต
안식일 규례가 있어야 되겠습니다.
พระบัญญัติเรื่อง วันสะบา
안식일 예배 규례가 있어야 되는데
โตต้องมีอยู่ในคริสตจักรแท้ดั้งเดิม
없는 것은
แล้วคริสตจักรที่ไม่มี
다른 말로 표현하면
การถือรักษาวันสะบาโตจึงเป็นคริสตจักรมิจฉาลัทธิครับ
뭐라고 말할 수 있습니까? 이단.
ต่อผู้ที่กำลังพูดถึงมิจฉาลัทธิแต่กลับไม่รู้ว่าใครคือมิจฉาลัทธิ
여러분, 이단이 뭔지 그것조차도 모르고 떠들는 사람들,
ช่างเป็นผู้ที่น่าเวทนา เพียงใด
불행한 사람들, 우리는 진리의 정통성을 지키는
สำหรับวันนี้ ขอให้เราจารึกไว้ในใจอีกครั้งครับว่า
진리의 수호자들이요,
เราทุกคนคือผู้
정통의 수호자들이라는 것을
พิทักษ์ความจริงแท้ดั้งเดิม
오늘 이 시간을 통해서
กับทั้งเป็นผู้รักษาความถูกต้อง
다시 한번 마음속에 깊이 아로 새기시고
ขณะที่ กำลังประกาศอยู่นั้น
세상 누구를 만나도
ไม่ว่าเราจะพบใคร
우리가 지키고
ก็ขอให้เราเป็นพยานถึงสัจธรรมแห่งชีวิต
하나님으로 받은 이 세상의 복된 진리를
ที่บริบูรณ์ด้วยพระพรซึ่งเราได้รับจากพระเจ้านี้ในสมาเรียและ
사마리아 땅끝까지 계속도 증거할 수 있는
จนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกอย่างกล้าหาญด้วยกันนะครับมิใช่เพียง
여러분들 꼭 되기를 부탁드립니다.
เท่านี้ครับ
뿐만 아니지,
เมื่อเราประกาศเรื่องเทศกาลปัสกาและวันสะบา
유월절 역사를 자꾸 얘기하니까
โตมากเข้าบางคนถึงกับบอกว่าคริสตจักร
하나님의 교회는 유월절 안식일만 하고
ของพระเจ้าให้ความสำคัญกับเทศกาลปัสกาและวันสะบาโตเท่านั้นอย่างนั้นหรือความจริงแท้
나머지는 뭐 다 안 해도 상관이 없는 초대교회의 정통성이 그 두 가지에만 달려있는 것입니다.
ดั้งเดิมของคริสตจักรยุคแรกมิได้มีเพียงสองอย่างนี้เท่านั้น
고린도전서 십일 장도 한번
ขอให้เราไปดูที่หนึ่งโครินธ์ด้วยกันครับ
십일 장 일 절의 말씀 보시겠습니다.
บทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งครับ
내가 그리스도를 본받는 자가 것 같이
ท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่
너희도
ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์
나를 본받는 자가
ข้าพเจ้าขอชมท่านทั้งหลาย
너희가 모든 일에 나를 기억하고
เพราะท่านได้ระลึกถึง
또 내가 너희에게 전하여 준 대로
ข้าพเจ้าทุก ประการ และท่านได้รักษาธรรมวัตรที่ข้าพเจ้าได้
그 믿음을 너희가 지킴으로 너희를 칭찬하노라.
มอบไว้กับท่าน แต่ข้าพเจ้าใคร่ให้ท่านเข้าใจว่าพ
그러나 너희가 알기를 원하노니
ระคริสต์ทรงเป็น
각 남자의 머리는 그리스도,
ศีรษะของชายทุกคน และ ชายเป็นศีรษะของหญิง
여자의 머리는 남자,
และพระเจ้าทรงเป็นพระเศียรของพระคริสต์
그리스도의 머리는 하나님이라. 무릇
ผู้ชายที่ อธิษฐานหรือเผยพระวจนะ
남자로서 자기의 머릿을 쓰고 기도나 예언을 하는 자는
โดยมีผ้าคลุมศีรษะอยู่
그 머리를 욕되게 하는 것이요,
ก็ทำความอัปยศแก่ศีรษะ
무릇
แต่ผู้หญิงที่อธิษฐาน
여자로서
หรือเผยพระวจนะ
머리에 손 덮고 기도나 예언을 하는 자는
ถ้าไม่มี ผ้าคลุมศีรษะก็
그 머리를 욕되게 하는 것이요,
ทำความอัปยศแก่ศีรษะ เพราะเหมือนกับว่า
이는 깎는 것과 다름이 없으니
นางได้โกนผมเสียแล้ว ถ้าผู้ หญิงจะไม่คลุม
만일 여자가 머리에 쓰지 않거든 깎을 것이요,
ศีรษะก็ควรจะโกนผมเสียแต่ถ้าการที่ผู้หญิงจะ
만일 깎거나 미는 것이 여자에게 부끄러움이 되거든
ตัดผมหรือโกนผมนั้นเป็นสิ่ง ที่น่าอับอาย จงเอาผ้าคลุมศีรษะเสีย
설치라. 이건 역시도
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกฎเกณฑ์
초대교회 하나님의 교회가 가지고 있었던
ที่คริสตจักรของพระเจ้าใน ยุคแรกถือปฏิบัติครับ
진리의 규례 가운데 한 부분이죠. 근데 오늘날
แล้วในทุกวันนี้
머리에
มีคริสตจักรใด
여성들은 수건을 쓰고
บ้างที่ผู้หญิงคลุม ศีรษะ
남자는 쓰지 않고
ส่วนผู้ชายไม่คลุมศีรษะ
이렇게 엄격하게
ตามกฎเกณฑ์ที่กล่าวมาใน
지키고 있는 교회가
ข้างต้น
어떤 교회가 있습니까? 옳고 그른 것은 전부
เราควรตัดสินว่าสิ่งใดถูกหรือสิ่งใดผิดจากพระคัมภีร์เท่านั้น
성경 속에 넣어야 왜?
เพราะอะไรครับ
더하지도 말고 빼지도 말라라고 말씀하신 데는
มีเหตุผลที่เราไม่ควรเพิ่ม เติม ห รือตัด สิ่งใดออกจากพระคัมภีร์
이유가 있습니다. 오늘날 이단은
ครั้นพระเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นตอนจบตั้งแต่เริ่มต้น
성경대로 하지 않을 것을
จึงทรงทราบอยู่แล้ว ว่าคริสตจักรมิจฉาลัทธิ
태초부터 결말을 내다보시고 하나님께서 가장 정확히 알고 계셨기 때문에
จะไม่เชื่อฟัง พระคัมภีร์ พระองค์จึงทรงไม่ให้เราทำสิ่งใดครับ
우리에게 뭘 부탁했습니까?
ห้ามไม่ให้เราเพิ่มเติมหรือตัดสิ่งใดโดยเด็ดขาด
그래서
ฝ่ายอัครทูตเปาโลเอง
진리의 내용이
ก็กังวลเช่นกัน ว่า
변질될 것을 염려했던 사도 바울은 갈라디아 일 장에 이런 말씀을 썼습니다.
สัจธรรมจะถูก บิดเบือนเขาจึงเขียนไว้ ในกาลาเทียบทที่หนึ่งดังนี้
육 절의 말씀 보시면
ในข้อที่ หกครับ ข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจ ที่พวกท่านพากัน
그리스도의 은혜로 너희를 부르신 이를 이와 같이 속히 떠나
ละทิ้งพระองค์ไปอย่างรวดเร็วพระองค์ทรงเรียกท่านมาโดย พระคุณของพระ
다른 복음 쫓는 것을 내가 이상히 여겼다 하니,
คริสต์แต่ท่าน กลับหันไปหาข่าวประเสริฐอื่น เสีย
이상한 복음 쫓는
พระคัมภีร์เรียกกลุ่มคนที่ติดตามข่าวประเสริฐอื่นว่า
이들을 성경에서는
อย่างไรครับ
뭐라고 부르고 있습니까?
เรียกว่ามิจฉาลัทธิครับ
이단이라고.
พวกเขาไม่ใช่ความจริงดั้งเดิม แต่เป็นมิจฉาลัทธิ
이단은
ในข้อที่เจ็ดครับ
칠 절의 말씀 보시면 다른 복음은 없나니
ความจริง ข่าวประเสริฐอื่นไม่มี แต่ ว่ามีบางคน
다만 어떤 사람들이 너희를 힘들어하게 하여
ที่ทำให้ท่านยุ่ง ยาก และปรารถนาที่
그리스도의 복음을 어떻게 한다고요?
จะทำอะไรครับ บิดเบือนข่าวประเสริฐของพระคริสต์มี
가지고 있었던 초대교회의
กล่าวไว้ว่า
구원의 방식을 전부
สัจธรรมของคริสตจักรยุคแรกนั้นถูกเปลี่ยนแปลง
바꿔버리고 변경시킨다고 했습니다.
ข้อที่แปดครับ
팔 절입니다.
แม้แต่เราเองหรือ
그러나 우리나 혹 하늘로부터 온 천사라도
ทูตสวรรค์ ถ้าประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่ ท่าน
우리가 너희에게 전한 복음 외에
ซึ่งขัด กับข่าวประเสริฐที่เราประกาศ แก่ท่านไปแล้วนั้น
다른 복음을 전하면
ก็จะเป็นอย่างไรครับ
어찌 된다고요?
ก็จะต้องถูกช่าง
저주를
สาป
하고 있습니다.
ในสถานการณ์เช่นนี้
절대 우리에게는 구원이라는 것은
ก็คงไม่มีสักคน ที่รอดได้
상상도 할 수 없습니다. 오직
ต้องมีข่าวประเสริฐแท้ดั้งเดิมครับ
정통이어야만, 정통 진리여야만
ขออย่าให้เราสงสัยเลยนะครับว่า
우리가 천국 구원에
มีเพียงสัจธรรมแท้ดั้งเดิมเท่านั้น
나아갈 수 있다는 것을
ที่จะนำเราไป
조금도 의심해서는 안 되겠죠.
ถึงอาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์ได้
그런 가르침에 대해서
พวกเราต้องไม่เพิ่ม เติม
조금도 우리가 더하거나 빼서는 안 되지 않겠습니까?
หรือตัดสิ่งใด ออกจากคำสั่งสอนเหล่านั้นไม่ใช่หรือครับ ตามที่ เราได้พูดไว้ก่อนแล้วบัดนี้ข้าพเจ้า
우리가 전에 말하였거니와
พูดอีกว่าถ้าผู้ใดประกาศข่าวประเสริฐ
이제는 다시 말하노니 만일 누구든지 너희에게 받은 것 외에
อื่นแก่ท่าน ที่ขัดกับข่าวประเสริฐ ซึ่งท่านได้รับไปแล้ว
다른 복음을 전하면
ผู้นั้นจะต้องถูกแช่งสาปบัดนี้
저주를 받으리라. 이제 내가 사람들에게 좋게 하랴
ข้าพเจ้ากำลังพูดเอาใจมนุษย์หรือ
하나님에게 좋게 하랴
ข้าพเจ้าทำให้เป็นที่ชอบ พระทัยพระเจ้าไม่ใช่หรือ
사람들에게 기쁨을 구하랴
ข้าพเจ้าอุตส่าห์ประจบประแจงมนุษย์หรือถ้า
내가 지금 말하니 사람에게
ข้าพเจ้ากำลังประจบประแจงมนุษย์อยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่
기쁨을 구하는 것이었더냐 그리스도의 종이 아니라.
ผู้รับใช้ของพระคริสต์ ทรงตรัสไว้อย่างไรครับ ในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้ว คริสตจักรใดเป็นคริสตจักรแท้ดั้งเดิม และคริสตจักรใดเป็นมิจฉาลัทธิ ทุกวันนี้คริสตจักรทั้งหลายต่างพากันโอ้อวดเรื่องไม้กางเขน และการนมัสการวันอาทิตย์ ทั้งยังเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสด้วยความตื้นตันใจ เพียงเท่านี้ก็ทำให้เราทราบถึงลักษณะพิเศษของพวกมิจฉาลัทธิได้อย่างชัดเจน
이런 어떤 몇몇 가지
อย่างที่พวกเราทราบ พวกเขาสร้างอะไรในปีคศสามร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
우리가
นั่นเป็นคำสั่งสอนที่พระเยซูทรงประทานไหมครับ
뭘 만들어냈습니까? 예수
และถัดไป
입니까?
ในปีคศสามร้อยยี่สิบห้า พวกเขายกเลิกอะไรอีกนะครับ พวกเขาได้ถอนรากถอนโคนปัสกา ซึ่งเป็นความจริงแท้ดั้งเดิม
자, 이러다가
หลังจากนั้นก็ได้กำหนดวันคริสต์มาสขึ้น
사 년에는 가서
ในปีคศสามร้อยห้าสิบสี่ และวันเกิดของพระอาทิตย์ พวกมิจฉาลัทธิได้ปลอมวันเกิดของพระอาทิตย์มาเป็นวันประสูติของพระเยซูอย่างแนบเนียนครับ
만들어냈습니다.
จนทั่วโลกต่างคิดว่าคริสต์มาสนั้นเป็นเทศกาลสำคัญที่สุดของชาวคริสเตียน ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมครับ ไม่ครับ เมื่อเห็นพฤติกรรมของผู้ที่กระทำการชั่วร้ายในข้างต้น แต่กลับอ้างตนว่าเป็นคริสเตียนแท้ดั้งเดิม ก็ขออย่าให้เรานิ่งดูดาย แต่จงลุกขึ้นและฉายแสงแห่งสัจธรรม ทั้งต้องบอกให้ทุกคนรู้ครับว่า นี่คือความจริงแท้ที่มีมาแต่เดิม
그 다음
ต่อมาในปีคศสี่ร้อยสามสิบเอ็ด พวกเขาได้ติดตั้งอะไรไว้ในคริสตจักรครับ พวกเขาติดตั้งไม้กางเขน
이렇게 해서
และการที่เขาได้เปลี่ยนแปลงคำสั่งสอนของพระเยซูไปทีละอย่างนั้น ก็พิสูจน์ได้ว่าพวกเขาไม่ใช่ความจริงดั้งเดิม แต่เป็นมิจฉาลัทธิ หากพวกเขามีความจริงดั้งเดิมแล้วล่ะก็ พระเยซูจะทรงตรัสเช่นใด เมื่อเขาร้องว่าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์กล่าวพระวจนะในพระนามของพระองค์ และได้ขับผีออกในพระนามของพระองค์ และได้กระทำการมหัศจรรย์เป็นมากในพระนามของพระองค์มิใช่หรือ พระเยซูก็คงตรัสว่า เจ้าทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม เจ้าทำงานหนักมาก ทั้งจะทรงอวยพรเขาอย่างมากมาย ทว่ากลับทรงตรัสเช่นใดครับ เราไม่เคยรู้จักเจ้าเลย เจ้าผู้กระทำความชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา
그들이
พวกเขาคือมิจฉาลัทธิครับ คริสตจักรของพระเจ้าคือคริสตจักรแท้ดั้งเดิม ที่พระเจ้ากับทั้งเหล่าผู้เผยพระวจนะทั้งหลายได้เป็นพยานผ่านพระคัมภีร์ ซึ่งในคริสตจักรแท้ดั้งเดิมนั้นต้องมีคำสั่งสอนของพระเยซูครับ
왜 가르침이 있어야
นั่นก็เพราะเราต้องประกาศคำสั่งสอนของพระองค์ ไปสู่สมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
있습니다.
มัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สิบแปด ด้วยกันครับ พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับเขาว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้เราบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
내가 너희에게 분부한 것을
สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพระเจ้าไว้
어떻게 하라고 했습니까? 지키라 했습니다.
คริสตจักรที่
그걸 가르치는 교회가
สอนคำสั่งสอนของพระเจ้า
정통교회입니다.
คือคริสตจักรแท้ดั้งเดิมครับ
가르치고
สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพระเจ้าไว้
지키게 하고 볼지어다 내가
นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค คริสตจักรที่สอนคำสั่งสอนของพระเยซูเป็นคริสตจักรแท้ดั้งเดิมครับ
예수께서 가르치는 가르침을 전하고 알리는 이 교회가 정통교회예요.
ส่วนคริสตจักรที่ ประกาศข่าวประเสริฐอื่น
그렇지 못한 교회는
นอกเหนือจากข่าวประเสริฐของพระ
갈라디아 일 장에
คริสต์
말씀과 같이
ก็จะต้องถูกแช่ง สาป
그리스도의 복음 외에 다른 것은
ตามที่บันทึกไว้ในกาลาเทียบทที่หนึ่ง ครับ
저주를 받을 것이다 하고 했습니다. 예, 우리는
จนถึงตอนนี้โดย ผ่านพระคัมภีร์
기독교 신앙
เราก็ได้ศึกษากันมาพอสมควรแล้ว
정통 다시 한번
ถึงลักษณะพิเศษของคริสเตียนแท้ดั้งเดิมกับมิจฉาลัทธิ
성경책에서 가득하게 한번 했습니다. 우리가 가지고
พระบิดาพระอันซังฮงและพระมารดาเยรูซาเล็มใหม่ทรงเสด็จมาฟื้นฟูสัจธรรมอันทรงค่า
이 고결한 새
ที่เรากำลังถือปฏิบัติอยู่ในขณะนี้
성령과 신부께서
ผมหวังว่าบรรดาบุตรของซิโยน
또 아버지 하나님, 어머니 하나님께서
จะแข่งขันบนเส้นทางแห่ง ข่าวประเสริฐ
이끌어 가시는 이 복음에
ที่นำโดยพระวิญญาณและเจ้า สาวคือพระบิดาและพระมารดาจนถึงเส้นชัย
완주할 수 있는 자녀들 다 되어서
เพื่อที่เราจะได้กลับ มาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเมื่อถึงวันที่เราได้เข้าไปสู่แผ่นดินสวรรค์
영원한 천국 갔을 때 기쁜 얼굴로 서로
ที่นิรันดร์ด้วยหวังว่าทุกท่าน
화목할 수 있는
จะได้รับพระคุณอย่างมากมาย
모든 가족들이 다 되었습니다.
ผมขอจบคำ
오늘 이 말씀을
เทศนาไว้เพียงเท่านี้
말씀 마칩니다.
ขอบคุณมากครับ